สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ระบบ Rich Happy School นะคะ จากหน้าจอ คลิก ด้านขวาด้านบนเลยค่ะ คลิกกดเข้าสู่ระบบค่ะ หลังจากที่เรากดล็อกอินหรือเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ เราก็จะมาเจอหน้าจอนี้ค่ะ Rich Happy School อันดับแรกคือ Member ไอ ดี ก็คือรหัสสมาชิกของเรานะคะ Password คือรหัสผ่าน ซึ่งใช้ สี่ ตัวท้ายบัตรประชาชนของเราค่ะ แล้วเราก็กดล็อกอินเพื่อเข้าสู่ระบบ Rich Happy School นะคะ จากภาพนะคะ ถ้าคุณเข้าสู่ระบบ Rich Happy School แล้วนะคะ ก็จะโชว์ทางด้านซ้ายเลยนะคะ และตรงกลางนี่คือรายละเอียดของคุณค่ะ ก็จะโชว์ภาพรหัสสมาชิก ชื่อนามสกุลของสมาชิก แล้วก็ตำแหน่งทางธุรกิจนะคะ หากท่านใดนะคะ ต้องการที่จะเพิ่มภาพหรือโชว์ภาพตัวเองสวยๆค่ะ แจ้งแอดมินเพื่อเปลี่ยนรูปตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ จากภาพนะคะจะมีทั้งหมดอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ เมนูนะคะ เราต้องการที่จะเรียนโปรแกรมสุขภาพยิ้ม ซึ่งเป็นโปรแกรมสำหรับนักเรียนใหม่ เราคลิกที่เลข สอง เลยค่ะ หรือว่าจิ้มหนึ่งครั้งเลยนะคะ ในรายละเอียดของ Rich Happy School หรือว่าโรงเรียน Rich Happy นะคะ ในหมวดของโปรแกรมสุขภาพยิ้ม จะมีทั้งหมด สิบสอง อี พี หรือว่า สิบสอง บท เราควรเริ่มต้นจาก อี พี ที่หนึ่ง นะคะ ดูให้จบ แล้วก็ตอบคำถาม ถึงจะมีสิทธิ์เรียน อี พี ต่อไปได้ค่ะ จากภาพนะคะคือโปรแกรมสุขภาพยิ้ม ซึ่งเป็น อี พี ที่หนึ่ง หรือว่าบทที่หนึ่งค่ะ ซึ่งเภสัชกรหนิงจะมาให้ความรู้โดยด้านล่างเนี่ยนะคะ จะโชว์เวลาที่วิดีโอนี้ทำการบันทึกไว้ หรือให้ความรู้กับเราค่ะ เราควรที่จะฟังให้จบนะคะ หรือว่าเตรียมสมุดปากกาเพื่อบันทึกความรู้ที่ได้จากเภสัชกรหนิงนะคะ จากท้ายคลิปจะมีคำถามให้เราตอบนะคะ เราควรจะตอบคำถามจากความเข้าใจของเรานะคะ ถ้าเราสอบผ่านนะคะ เราก็ถึงจะมีสิทธิ์ไปเรียน อี พี ที่สองถึงสิบสอง ต่อไปค่ะ ท้ายสุดนี้ขอให้ทุกท่านจงเรียนรู้ด้วยความเข้าใจนะคะ โชคดีค่ะ